โอเคครับก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาสอนทำโลโก้นะครับก็ผมเลือกการทำโลโก้ผมใช้แบบนี้นะแต่ผมใช้แบบนี้นะครับเนี่ยคุณจะเอาไหนวะเห็นอยู่ก็เนี่ย จากแผ่นนี้นะครับก็คุณจะเลือกแบบแต่ผมจะเอาแบบนี้นะครับก็คือเอาแบบ กลางๆแบบนี้ครับ แล้วก็กลางที่แล้วก็ที่เก็บแบบ ง่ายครับไม่ได้ครับไม่ได้ ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะส่งให้ตามเว็บนะครับ สำหรับ ท่านที่เฮ้ยเอาเอาอยู่ดีกว่านะครับก็ โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอที่เลือกก่อนแม่งเลือกโคตรนานนะโอเคโอเคในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับก็แบบแค่นิดนึงครับโอเค คุณจะเขียนชื่อสาขา ชื่อรายการคุณชื่ออะไรเนี่ยคุณก็ได้ออกมาแบบนี้ไหมครับเนี่ยผมกดจะมีเลือก สาม ดี สาธิตพวกทีวีเนี่ยนะครับปกติผมได้ใช้คันนี้นะแต่ผมใช้นี้ผมใช้หมวดทีวีนั่นเองนะ ทีวีก็ใช้หมวดอย่างนี้ก็ได้ไปเลือก จะดูเท่นิดนึงนะผมเลือก จะออกมาเป็นแบบแนวนี้นะแต่เอาสักอันนี้ต้องเอาสัก ห้าห้าครับต้องความมาทวง ถุยไม่ใช่โอเค อันนี้ลดนะครับ โอเคคุณก็ เอาหมวดแบบนี้นะครับ แล้วแต่คุณคุณจะแต่งยังไงแล้วแต่ครับ แล้วแต่คุณนะคุณจะแต่งยังไงแล้วแต่คุณนะครับ เนี่ยคุณจะได้ออกมาแบบนี้ นี่ครับแบบโม่หมด นี่คุณจะได้แบบนี้สวยดีออกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้ ไม่ได้เปลี่ยน คุณจะออกแบบนี้นะครับตอนนี้ครับ คุณก็กด ปุ๊บ มันก็จะทำการอะไร ดาวน์โหลดเนี่ยจะมีให้เลือกสองแบบนี้นะครับมันจะแบบไหนดาวน์นี้นะครับดาวน์โหลดแบบปุ๊บดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดแล้วก็คลิกปุ๊บ โอเค แล้วเดี๋ยวนี้ก็ โอเคครับ จะผมก็ตัดก่อนจากนี้นะครับผม โอเคมาแล้วครับก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ คุณไปใส่ YouTube ได้แล้วแต่คุณนะครับ จะได้แบบนี้ คุณใส่ไม่ได้แล้วแต่ โอเค กันก็เดี๋ยวผมจะส่งไปตามนี้นะครับ โอเค ผมก็เพื่อเขียนก็ขอรับก่อนครับครับ เอาละครับ